แล้วการ cardio นี่สามารถวิ่งสลับเดินได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วครับผมนะครับ อะไรก็ได้ที่
ทำให้หัวใจเต้น
ทำให้หัวใจเต้น
<laughs> ถ้าวิ่งแล้วเหนื่อยก็พักเดินแป๊บนึงแล้วค่อยวิ่งต่อเออ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้คือแบบวงเล็บนิดนึงอันนี้คือเผื่อสำหรับคนที่ ลดไขมันเนาะ
เออ
นะครับ การ cardio เนี่ยมันจะมีอยู่5โซนด้วยกันนะครับ โซน1โซน2โซน3โซน4โซน5นะครับจะไม่ขอเข้าไปถึงตัวของ technical term
อืม
คือตัวของ คำศัพท์ของมันแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่โซนที่2ขึ้นไปเนี่ยนะครับร่างกายจะใช้ไขมันเยอะนะครับโซน2กับโซน3เนี่ยร่างกายจะใช้ไขมันเยอะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดโซน4โซน5ร่างกายจะใช้แป้งเยอะ ให้รู้ไว้ก่อนเนาะนะครับโซน1ก็ใช้ไขมันเยอะเหมือนกันแต่ว่าจะใช้พลังงานน้อยนะครับถ้าเป็นในมุมของเทรนเนอร์จะเป็นเขาเรียกว่า warm up zone คือโซนที่ใช้ warm up นะครับคนลดไขมันอ่ะบางทีตกมาตายนิดนึงคือใจมาแล้วแล้วก็ cardio เป็นประจำแล้วนะครับทำได้ถึงเวลาสัปดาห์ละ250นาที300นาทีนะครับแต่ว่าตัวเองอยู่ในโซนที่1
อืม
แปลว่าอะไรครับบางคนเนี่ยนะครับ warm up มาประมาณแบบ
ตลอดชีวิต
3เดือนแล้ว <laughs> บางคน warm up มาครึ่งชีวิตแล้วนะครับ
<laughs>
ให้รู้ไว้ว่าให้ขยับโซนขึ้นมาหน่อยเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงครับจะเข้าสู่โซนที่2นะครับแต่ถ้าเกิดไหวเข้าโซนที่3เลยนะครับซึ่งโซนที่2กับโซนที่3เนี่ยนะครับจะเป็นโซนที่ร่างกายใช้ไขมันได้ดีที่สุดนะครับถามว่าอันไหนใช้ไขมันได้เยอะสุดโซน2นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโซน3ปุ๊บนะครับระดับของแคลอรี่ที่ใช้มันจะเยอะกว่า
อืม อืม
ดังนั้น overall ของไขมันที่ถูกใช้ออกไปมันก็จะเยอะกว่าตามไปด้วยนะครับ